จริงๆคอสเพลย์ผมก็เริ่มมาจากความชื่นชอบ เริ่มจากการเป็นงานอดิเรกก่อนนะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปแล้วสำหรับผมนะคอสเพลย์เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม
เขาไม่ได้มองถึงแค่ว่านี่เป็นกิจกรรมของวัยรุ่น เขามองไปถึงว่านี่คือผู้บริโภคใครก็คอสเพลย์ได้ครับ
ต้องบอกว่าในไทยคอสเพลย์โตมา 20 ปีแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากกลุ่มเด็กที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่น หรือว่าเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเกี่ยวข้องกับกลุ่มเนิร์ดเนี่ยผมจะไม่ปฏิเสธเลย แต่ว่าคอสเพลย์เองเนี่ยก็โตมานานแล้ว มันได้ขยายตัวไปยิ่งกว่าความเนิร์ดแล้วนะครับ ผมยังเคยเห็นงาน Photo Fair จัดงานประกวดคอสเพลย์เป็นต้นนะครับ
ใช่ใช่ครับ
งานมอเตอร์สปอร์ตก็มีจัดประกวดคอสเพลย์นะครับ จะเห็นได้ว่าคอสเพลย์เองเนี่ยมันสามารถไปเชื่อมต่อกับหลายๆคอนเทนต์ได้ แล้วก็มันเติบโตเกินกว่าจะสิ่งที่เรียกว่าแค่กลุ่มเด็กเนิร์ดแล้วครับ
สำหรับผมเขาอาจจะ ยังมองไม่เห็นมุมที่ด้านที่เป็นประโยชน์หรือเปล่า ด้านที่เป็นแบบ เป็นประโยชน์จริงๆของคอสเพลย์มันมีทั้งสองด้านเลยครับมันมีด้านที่แบบดูเหมือนไร้สาระมันมีด้านที่แบบเป็นประโยชน์เหมือนกันเขาอาจจะยังมองไม่เห็นตรงนั้นมากกว่าสำหรับผมนะก็อยากให้เขา เปิดใจแล้วลองเข้าไปมองคอสเพลย์จริงๆว่ามันไม่ได้มีแค่ความไร้สาระอย่างเดียว ผมทำคอสเพลย์เป็น full time แล้วตอนนี้ก็คือรายได้ทั้งหมดจากของผมเนี่ยคือมาจากการคอสเพลย์ทั้งหมดเลยก็ถือว่ามันสร้างรายได้ให้ผมได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ก็ จากเมื่อก่อนก็ผู้ปกครองก็ไม่ค่อย ให้การยอมรับเท่าไหร่แต่ว่าพอหลังจากที่ผมสามารถสร้างรายได้มาเนี่ยเขาก็เปิดใจเขาก็มองเห็นคุณค่าตรงนั้นมากขึ้น กว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็ต้องมีการฝึกฝนมันก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างครับมันก็จะ ถ้าเราอยากวาดรูปเก่งๆเราก็ต้องฝึกวาดรูปบ่อยๆคอสเพลย์ก็เหมือนกันมันก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆฝึก skill มันคอสเพลย์มันรวมหลายศาสตร์เข้าด้วยกันมันไม่ใช่แค่การแต่งตัวอย่างเดียวมันคือการ craft มีงานศิลปะมันก็รวมอยู่ในนั้นศาสตร์ของศิลปะการแต่งหน้าการเซตวิกมันรวมหลายอย่างมากเราก็ต้องฝึกฝนทุกแขนงให้มันช่ำชองอ่ะ
เราไม่ปฏิเสธอยู่แล้วว่าในโลกแห่งความเป็นจริงอะครับมันมีเรื่องเพศอยู่เรื่องทางเซ็กซี่หรือว่าเรื่องโป๊เรากำลังจะสร้าง จัดตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยครับในตัวสมาคมเองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถเสริมในเรื่องของการที่จะชี้ให้สังคมโดยทั่วไปนะครับเห็นว่าคอสเพลย์ไม่ได้มีแค่เรื่องเซ็กซี่หรือเรื่องโป๊เรามีคนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปเป็นแชมป์โลกแทนที่ทุกคนจะไปโฟกัสเอาสปอตไลท์ส่องในส่วนของคอสเพลย์เซ็กซี่เพียงอย่างเดียวสิ่งที่เราพยายามจะทำต่อไปในอนาคตก็คือเราเอาสปอตไลท์ของเราเนี่ยส่องเพิ่มไปที่คนที่ makeup อย่างสุดยอดคนที่ไปเป็นประกวดระดับโลกคนที่ได้ไปเป็นตัวแทนประเทศหรือแม้กระทั่งคอสเพลย์ในประเทศไทยกันเองเนี่ยที่เป็นคอสเพลย์ที่มีคุณภาพมีฝีมือมีการได้รับการยอมรับอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าลูกบอกว่าอยากจะมาประกอบรายได้คอสเพย์อยากจะทำธุรกิจกับคอสเพย์ในณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ผมยอมรับว่าผมมีความลังเลในใจนะครับและผมคิดว่าความลังเลตรงนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าในเมื่อผมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจัดตั้งสมาคมอุตสาหกรรมคอสเพลย์ไทยเนี่ยผมคิดว่าผมได้รับโอกาสที่จะสร้างคำตอบนี้ให้กับ ลูกหลานของทุกคนนะครับ คือถ้าผมสามารถทำให้ ท้ายสุดคอสเพลย์สามารถอยู่ได้เลี้ยงชีพได้ วันนั้นเนี่ยผมก็จะบอกกับลูกตัวเองได้เลยว่าได้สิทำไมจะไม่ได้พ่อทำให้ลูกแล้ว โครงการที่ชื่อว่า Cluster Cosplay นะครับ โดยดำเนินการโดยสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับ ภายใต้การดำเนินการของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมหรือสสวนะครับ หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือภาครัฐเนี่ยเขาสนใจในคอสเพย์นะครับ แล้วก็เขาก็ได้เริ่มต้นโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็อาจจะเป็นความเรียกว่าเป็นความบังเอิญละกัน ก็คือเขาติดต่อมาหาเว็บไซต์ Props and Ops ที่ผมทำอยู่นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสคุยกัน แล้วก็เริ่มกลายเป็นหาไอเดียอะไรต่างๆของคอสเพย์มาจนกลายเป็นโครงการ Cluster Cosplay นะครับ โครงการ Cluster Cosplay เนี่ยเป็นโครงการที่รวมผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับคอสเพย์เนี่ยมารวมกัน แล้วทีนี้หลังจากที่รวมกันเราคุยกันเรื่องไอเดียอุปสรรคปัญหาแล้วก็โอกาสต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงๆเราควรที่จะต้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคือการจัดตั้งสมาคมอุตสาหกรรมคอสเพย์ไทยครับ
เขาไม่ได้มองถึงแค่ว่านี่เป็นกิจกรรมของวัยรุ่น เขามองไปถึงว่านี่คือผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งที่มีการใช้วัสดุ มีการใช้สิ่งต่างๆ เอามาประยุกต์เพื่อให้ออกมาเป็นชุดเงี้ยครับ มันก็เลยเกิดคำถามย้อนกลับไปว่า ถ้ามันเกิดการรวมเป็นคลัสเตอร์ที่เอาทั้งผู้ผลิต ผู้ดัดแปลง แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมาจอยกันเป็น
เป็นห่วงโซ่เครือข่าย
เครือข่ายเป็นห่วงโซ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น่าจะพัฒนาหรือสร้างโอกาสของตัวตลาด หรือว่าตัวธุรกิจเนี้ยให้มันเติบโตขึ้นได้ครับ
ผมกล้าพูดอยู่คำหนึ่งคือทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ ยิ่งเราเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งพบกับข้อจำกัดที่มันก่อนหน้านี้เรามองไม่เห็นมากขึ้นนะครับ
มันกำลังโตขึ้นนะครับ โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ งานผมใหญ่ขึ้นทุกๆ ครั้งที่จัด มีคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีงานคอสเพลย์แบบนี้ แล้วก็เดินมาบอกว่าพี่ผมมางานพี่เป็นครั้งแรกเลยตัดสินใจคอสเพลย์ทุกครั้งที่จัดมีคนแบบนี้เดินเข้ามาเสมอ มันคือโอกาสในอนาคตที่ต่อไปนะครับ ผมว่าคอสเพลย์อาจจะเป็นหนึ่งในงานอดิเรกที่ทุกๆคนที่มีความรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วก็สามารถเดินออกมาจากบ้านแล้วไปคอสเพลย์เสาร์อาทิตย์วันนี้ได้